นี่นักพากย์รับเชิญนะ
โอ้ฮะแล้วกลายเป็น
คุณรู้สึกยังไงครับผมนะคุณปิติ
ความชนะของทีมแฟดครับที่ตรึงกันอยู่นานนะยังคงมี
ใช่
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้ามา
คุณก็รู้อยู่ว่าประเทศไทยไม่เป็นสองรองใคร
ทางทีมอินเดียเองก็ร้ายกาจเหมือนกันนะ คือสามารถเปิดจุดอ่อนให้กับทางด้านของทีมเซเวียได้โดยการที่แอบ
แล้วเรื่องการเล่นนี่ ค่อนข้างจะ เด่นชัดในเรื่องของการปะทะ
ทิ้งเพื่อนมาหนึ่งคน
ความคม
แล้วแอบมา
ลูกเล่น ไอคิว
ยิงเพื่อนจากทางด้านทีมเซเวียไปได้ด้วยเหมือนกัน
ช็อตบวก ทุกอย่างเรามีพร้อม
ครับผมโอ้โหร้ายกาจจริงๆ
คุณมองเห็นเอ่ออันดับหนึ่งใน
ต้องว่าจบไปแล้วครับสองเกมตรงนี้ครับและเกมที่สามเนี่ย
การแข่งขันนี้หรือเปล่าคุณปิติ
น่าจะได้อยู่ประมาณเกือบเกือบสามสิบแต้มหรืออาจจะ
ผมว่าถ้าเราเล่นเยอะกว่านี้
ด้วยนะ
เราจะโดนแล้วนะครับเราจะโดนเรากลับมาที่เดิม
สำหรับทางด้านของเซเวียสปอร์ต คือหลังจากผ่านไปทั้งหมดสองเกมเนี่ย่
เอ อ
ผมขอว่าแต่ละเกมไม่ต่ำกว่ายี่สิบคะแนน
อ้อสุดยอด ตบมือตบมือเลยนะตบมือให้ก่อนนะตรงนี้ฮะ
เกมเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบยี่สิบ
ปะปะโถ
ของแผนที่เกาะสวรรค์ตอนนี้ครับมันเป็นพื้นที่กว้างที่วงจะบีบมา
เอาเร็วจัดกันเร็วนั่นไง
โอ้
ครับซึ่งสุดท้ายมันจะ
โห
โอ้ย
บีบไปน่าจะประมาณต้นไม้ตรงนี้ครับดังนั้นวัดกันที่การปะทะอย่างเดียว
โอ้โห
และเซเวียสปอร์ตไฮกาวครับ
ซีเวียตอนนี้ ใช่ครับ เหลือสี่คนครับตอนนั้น ซี วี จี เหลือสามคนนะ
เอาแล้ว
อีโวสี่คนแล้วนะโอนิกอีกหนึ่งทีมจากอินโดนีเซียเหลือคนเดียวครับเราค่อนข้างได้เปรียบแล้วตอนนี้นะบูมก๊อตเปิดใส่เข้าไปที่อีโวสก่อนเลยครับ
เอาบูมก๊อตฉีกซ้ายไปแล้วนะครับโอ้แล้วบูมก๊อตสเปรย์ขวา
และแบ่งตำแหน่งดีด้วยครับแพทริกเช็คอยู่
อืม
ดูเขาเล่นดีดูเขาเล่นดีโอ้โหการเล่นมาก
ครับบริเวณขวามือครับไม่ให้คนขึ้นมาชาร์จได้นั่นเองครับรวมถึงบูมกอล์ฟพยายามที่หาตำแหน่งในการที่ยิงฟรีอยู่นั่นเองครับ
สุดยอด สวัสดีครับ
ทางด้านของ
และวงเป็นใจให้กับทางด้านของเซวี
โอนิกไวซ่า
โอ้
สปอร์ตครับ
ยมานี้ระบัดแชมป์แน่นอนครับเกมแรก
โอนิกไวซ่าไม่น่ารอดครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้เหลือตัวคนเดียวด้วยแล้ววงมันใกล้จะบีบครับ
มาวะ เอาสู้ๆไว้สู้ๆสู้ๆวันนี้แหละ
รู้จุดรู้ตำแหน่งแล้วด้วยสำหรับอีโวสไม่ยอมให้โดนต่อหลังน่าจะต้องตัดทิ้งก่อนแน่นอนส่วนนั้นบูมก๊อตก็เห็นแบบนี้โอกาส
โอ้โห แล้วบูมก๊อตตรงนี้ล่วงเลย
ไปโดนทางด้านของอีโวสยิงมาก่อนแล้วนัดเดียวเท่านั้นครับเก็บทางด้านของบูมก๊อตน็อกดาวน์ลงมาทางด้านแคสเปอร์น่าต้องไป
แม่ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
ต้องค้ำ
ช่วยก่อนเลย
ได้
ก่อนครับ
ครับแบบนี้
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แล้วเห็นแล้วครับว่าทางด้านของด้านบนเนี่ยโดนยิงน็อกมาไม่รู้จะชาร์จเลยหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เหมือนจะชุบได้แล้วครับแล้วขับรถขึ้นมาอย่างนี้อีโวครับแกตัดสินใจอะไรอยู่ไม่ทราบเหมือนกันครับแล้ววิ่งเข้ามาชนอย่างนี้ก่อนครับผมแล้วกระโดดลงมาโดนยิงปาดเก็บไปได้เหมือนกันครับสามารถที่จะเทกลับคืนไม่ได้ครับแล้วแพทริกตรงนี้ครับ
มาแล้วนะคะรถตรงนี้ แพทริกเป็นแล้วยังไงล่ะโอ้ย แล้วยิงล่วงไปแล้วซ้ายมาแล้วโยกก่อน อืมอืมขวาเข้าแล้วปาดเข้าไป
เอ ดับเบิลยู ของเขาครับเคาะไปตรงนี้แล้วต้องกางไอวอลไปก่อนหนึ่งทีเหลือสามคนเท่านั้นครับจากทางด้านเซเวียสปอร์ตครับ
อืมหัวดันเว้ย แล้วตรงนี้ฮะโอ้โห
แล้วทางด้านโอนิโอนิบัสครับจบเป็นอันดับสี่ไปก่อนนะนั่นครูดลากมาตรงนี้พยายามที่จะสู้กับตัวของนั่นอีวอสอยู่เสียไปก่อนหนึ่งคนแต่ว่าตรงนี้เหมือนมุมจะได้เปรียบอยู่ระเบิดที่ปากเข้ามาแต่กลายว่าแพทริกไปโดนเนี่ยเจ็ดสิบเก้าตรงนี้แล้วอีโป๊หนึ่งหรือเปล่า
เดอะคูดเดอะคูดยัดไป คูด หมัดดีล่ะ คูดสู้ คูดสู้ โอ้โหเหลือบูมก๊อตเหลือบูมก๊อตบูมก๊อต
ด้านขวา
จะโดนทางด้านบูม
วิ่งไปไป
เดอะคูด
กอดครับ
ช็อตนี้ระวัง
แล้วทางด้าน เอส ซี วี จี ตอนนี้ไม่มีใครยุ่งเลยกลายเป็นว่ายืนอยู่บนภูดูเสือกัดกันกอดไปประชิดตรงหน้าไอวอลตรงนี้ครับอีวอสโดนคอมาเป็นหนึ่งคู่ที่สามารถทำน็อกดาวน์ลงไปได้ครับตอนนี้สองคนปะทะ
ซ้าย โอ้ย โอ้ แล้วคูดคำขวาจำนับ แล้วได้ไหมได้
ก็
แล้ว
สามคน
ลอง
บูมก๊อตตรงนี้ฉายไปเลย
จะทำได้หรือเปล่าไปเจออย่างนี้แล้วไอวอลแตกไอวอลแตกตัวได้
น้องชายฉาย
ซีวี
โอ้แล้วไปโดนทางซ้ายกับคูดต้องกบ
จีปาดกับตัวได้บูไปเก็บทางด้านบูมกอดส่วนเดอะคูดครับไปเก็บเอบูมาได้เดอะคูดได้ยิงค่อนข้างฟรีแต่ว่าตรงนี้ไอวอลมันหนาเกินไปครับคุณต้า
กบพี่ดิกบก่อนจบ ปุ๊บ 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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวคูดจัดอีกนิดจะแตกแล้วจะแตกคูดอึด
ใช่ครับผมแล้วยังเคาะยังต่อเนื่องครับแล้วเหลือคนเดียวแล้วครับจากทางด้านของทีมไทยของเราครับแล้วโดนเคาะมาจากด้านหลังครับแล้วหันกลับมาสะบัดอย่างนี้ครับ
อึด อึดโอ้ยคูดไม่โดนสายแล้วงถุงงัดงัดหัวอย่างนี้ไง
ไหวเปล่า
อย่างนี้ไง
โอ้ยยังทำ
แบบนี้
damage ได้เยอะอยู่ครับสำหรับทางด้านของเซวีสปอร์ตเดอะคูดของเราครับแล้ววงที่บีบมาตรงนี้ครับ
อย่างนี้ไงแล้วตรงนี้คูดปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยวงนี่มันไม่เป็นใจคูดสุดยอด
อาจจะต้องมอบแล้วหรือเปล่าแล้วพันยาสู้ไปก่อนครับปล่อยให้เขาตัดกันเองครับผมภาวนาตรงนี้ให้ได้อันดับเยอะที่สุดแต่ไม่ได้ครับจบอันดับสามไปก่อนครับ
คูดโอ้โหสุดยอดแล้วนะฮะ แล้วคูดยังไงฮะ โอ
ตรงนี้ตัดกันไปตัดกันมาครับกลายเป็น
้
เอส ซี วี จี ครับจากทางด้านของทีมเวียดนามครับประเทศเวียดนาม
ทำดีที่สุดใช่ครับ
ไปโดนซ้ายทะลวงไส้เข้ามาครับ
ทำดีที่สุดได้แค่อันดับสามครับแล้วของซีวีสป้อร์ตถือว่า
โอ ยหัวลั่นเลยฮะช็อตเมื่อกี้นี้
พยายามแล้วนะแต่ว่า ช็อตที่แกไปโดนนัดเดียวแล้วน็อกดาวน์นะ
อุ้ย
แล้วโดนรับต่อครับจากทางด้านของวิสตอมครับซาเลสเราครับปาดไปได้ก่อนหนึ่งคนแล้วไม่รู้จะตัดเลยหรือเปล่าแล้วปีเตอร์ครับโดนสวนชุดเดียวครับลากหายไปเลยครับแล้วโดนซ้ำอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับสามารถที่จะสวนกลับทางด้านของปีเตอร์และเก็บไปได้ครับแล้วโอ้นี่ทางด้านของจาของเราครับตอนนี้
วิดดอมเก็บอีกหนึ่ง วิดดอมมาลอยตรงนี้ เหลือลายจริงๆ แล้วโอ้ย เฮ้ย ปีเตอร์โอ้ยไม่ทันแล้วนะครับ แม่ของขึ้นเลยนะช็อตนี้
เหมือนจะยังไม่มีใครชุบมาหรือเปล่าครับแล้วชุบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ทันครับ
มีซาเลฟที่ถือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่แล้วนี่ไงฮะทางด้านของโอนิกโดนไปเลยครับหนึ่งเม็ดสองคนครับน็อกดาวน์ลงไปแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
อุ้ยอุ้ย เอ่อเอ็ก วี เอ็กวี
โอ้แกถืออยู่ไม่รู้ผมเห็นนะแล้วกลางไอบอลมารู้ว่าคนอยู่ตรงไหนยิงย้อยๆเข้าไปครับ
อยู่ไหนวะ วิดดอมเหลือสามครับตรงนี้ เฮ้ย
หนึ่งชิ้นสองคิวตรงนี้ครับผมสองน็อกดีกว่า
เอ็กวีผมอยู่ไหนวะ
สองน็อก
แต่
ยังไม่ถึง
ยังอยู่นะ
ยังซ้ำไปไม่ได้ครับแล้วขับรถมาแล้วครับพี่ต้อมครับ
วิดดอม
จาวิสเข้ามาตรงนี้มีการยิงปืนทิ้งช่วยก่อนครับแล้วเอเรแกใช้กล่องข้างหน้าไอ้ดอกเป็นตัวกำบังแล้วใส่เข้าไปที่ไทโยตรงนี้ครับไทโยต้องโดดเข้าไปตรงกำแพงทางด้านซ้าย
มาแล้วงับหัวไป จะแพบเอเลนโอ้ยเข้าหัวไปหนึ่งที เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะโอ้ยแล้วโดนตกสาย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 
จาวิสแล้วมีเอส ซี วี จีหนึ่งตีด้วยครับอยู่ทางด้านหลังครับระเบิดมันปาเข้ามาปาเข้ามาแบบนี้เอเลต้องหาจุดแล้วเข้าไปปาดโดนตรงนี้น็อกดาวน์ไปก่อนหนึ่งคนครับเข้ามาปาดตรงนี้หลบไปก่อนครับทางด้านไอ้บอจาโดนเพื่อนตามมาเก็บตรงนี้ซ้ำเข้าไปครับเป็นเพื่อนจากทีมหมูพิสตอมนั่นเองฮะ
โอ้ด้านหลังยิงฟรีอีสปอร์ต แล้วตรงนี้แล้วงัดหนึ่งสายแล้วตรงมันบูดหมดตบปับเอียงตบสองแล้วตรงนี้ โอ้โห สุดยอด โดนลาดจากทางด้านบนแล้วลาดเหรอลาดเหรอ
เอาแล้วครับแล้วบอกใครสะบัดตรงนั้น และเป็น เอส ซี วี จี ครับ
โอ้ยเอเลนบอกว่า
เอส ซี วี จี โดนไปก่อนด้วยครับเอาแล้วครับผมยังยังยังคงเคาะยังต่อเนื่องครับสำหรับทางด้านของพิซซ่อมครับ
อุ้ยระเบิดได้ที่ไทโยลูมิเนต
โอ้ยอีลู อีลู
กลายเป็นทีมไทย
รับ
โอ้ยโดนเลยครับไทยเจอไทยฮะ
ตัดกันเองครับผมและเอเลนล่วงลงไปตรงนี้ยังเหลือจาวิทกับทางด้านซาเลฟอยู่แล้วจาวิทคนเดียวเท่านั้นครับซาเลฟโดนตัดไปแล้วกลายเป็นว่าทางด้านของพิซซ่อมของเราครับ
จ่าวิทย์ไว้ จ่าวิทย์จะปั๊บโอ้ยหมดครับผมนะแม่ ไทยมาปิดกันเอง
หายไปหนึ่งทีมครับ โอ้ timing bad สุดๆครับ
โอ้โหแล้วเอ็กวียังอยู่เอ็กวียังอยู่ครับแต่ล่วงอีกหนึ่งครับ
จบอันดับเจ็ดครับแต่ว่าเก็บไปได้ห้าคิวครับถือว่าได้ไปสิบคะแนนครับมาดูนี้ต่อเอส ซี วี จี ครับเหลือแค่สองคนเท่านั้นครับตอนนี้
อีธานเก็บอีกหนึ่งครับแล้วโอ้ยหมด
ไปแล้วแล้วเป็นทางด้านอิลูมิเนตครับที่ตัดทิ้งตรงนี้ไปครับจบ
คุณเซเวียสปอร์ต
อันดับที่หกครับคุณใต้ ซี วี จี
อืมตรงนี้เหลืออยู่
วงไม่เป็นใจครับวง
อิลูมิเนตครับอีธานจากตัวตบเดอะมาเฟียมาอีกแล้วครับเดอะมาเฟียที่ซุ่มอยู่นี้ตั้งแต่แรกได้ตัดได้ยิงเหมือนกันแล้วเหลือแค่มือตบคนเดียวตอนนี้ลูมิเนตเราเพิ่งเก็บไปได้หนึ่งคิวด้วยแล้วต้องจบ้ไปอันดับสี่ครับ
คนเดียวครับแล้วเลือดเหลือจิ๊ดเดียว เฮ้ย มือตบ ล่วงเลยครับโอ ยไทยเรา แล้ววงไม่เป็นใจเอ็กวีครับ
อะไรคือการที่วงไปบีบเข้าหาแอโร่กับมาเฟียที่ปะทะกันตั้งนานแล้วไม่ได้ขยับไปไหนที่อยู่ตรงนี้ครับ
ดูวงดีฮะใจร้ายว่ะ แต่น้องๆทำได้ครับ
เหลือสามทีมเซเวียติดหนึ่งในสามอีกหนึ่งครั้งนะครับต่อเนื่องจากเกมแรกผมต้องยอมรับว่าเขาเป็นทีมไทยที่ทำผลงานได้ดีที่สุดจริงๆครับแล้วจำนวนคนเนี่ยถือว่าได้เปรียบทั้งสองทีมด้วย
โอ้โห วงไม่เป็นใจครับ โคตรซวยเลย ได้เปรียบ
และตัดไปที่คิวของเซเวียนี่เอาจริงเยอะมากด้วยนะ
โอ้
อืม
แล้วถ้าวงบีบกลับไปฝั่งเขาเนี่ยผมว่าแชมป์แน่นอนแต่กลายเป็นว่า
วันนี้เราเข้าใจคุณนะเอ็กวีครับ
วงไม่ได้เป็นใดต้องรอลุ้นครับ
เราเข้าใจคุณครับ โอ
แล้ววงบีมา
แล้วก็รอเชียร์ครับ
้
โดนเคาะแบบนี้ครับเซเวียเป็นตัวของทางด้านวีแฮงครับโบเคนจีแกได้เคาะไปก่อนแล้วไปยืนอยู่นอกวงครับทางด้านเซเวียรออะไรอยู่หรือเปล่าครับ
แล้วหลุมเอ็กวีอยู่ที่เดียวครับผมนะ โอ้ย มัน
น่าจะ
แบบนี้
ทำไม่ได้
ไม่อยากมอบคิวหรือเปล่าครับ
ไปไม่ได้ครับ
โอ้โหแกยืนพันยาแกยืนเปิดเพลงเรดิโอกันมาอยู่แล้วไอวอลพังแบบนี้ครับแล้วโดนทางด้านเดอะมาเฟียแกซัดเข้าไปด้วยครับรวมกันยิงสองแรงแข่งขันแบบนี้ล้มกันไปทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเดอะครูซครับหรือว่าจะไปทางด้านของแคสเปอร์ค่อยๆน็อกดาวน์ลงไปแล้วที่เป็นคิวตรงนี้ได้ขึ้นมาแล้วกลายว่าทางด้านบูมกอเป็นอีกอิลิมิเนตไปจบอันดับสามครับเซเวีย้ไม่มีทางเลือก
เอ้าสามชาไปฮะปึม โอ้โหมันไม่ได้ครับผมนะยอม เขารอปิด เอ็กวีอยู่แล้วครับผมนะโอ อันดับสามไม่เป็นไรครับแต่คิวเราเยอะจัดฮะ
โอ้โหยังทำได้ดีตัดสินใจดีครับโดยการที่สามคิวตรงนั้นมอบให้กับเพโซไปครับไม่เสียทั้งหมดหกแต้มนะ
หรือว่าวันนี้ดวงมันไม่ได้จริงๆนะ เกมแรกโดนเอ็มเจ็ด
โอ้
โดนไปแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่ตัดคิวไปนั่นเองครับผมและแอโร่กับทางด้านของเดอะมาเฟียที่ปะทะกันตั้งนานตั้งแต่ต้นเกมครับผมแล้ววงบีบหาเขาอย่างนี้ครับกลายเป็นว่าบังคับให้เดอะมาเฟียเข้ามาแล้วแล้วเหมือนจะรู้ตำแหน่งแล้วด้วย
เกมนี้โดนวงฮะ เสียดาย แล้วสาดซ้ายไหว เอ็กวีเรา
แล้วก็รู้บุคคลแล้วครับว่าทางด้านของแอโร่เนี่ยเหลือสองคนเท่านั้นครับผมจำนวนที่มันน้อยกว่าตรงนี้ทำให้เดอะมาเฟียวิ่งเข้ามาก่อนนั่นเองครับกลาง
ขวาเข้าแล้ว โอ
ice wall ไปก่อนหนึ่งทีจากทางด้านของแอโร่ครับสอง
้ยิงบูมไม่ได้ลงเหรอ
kill ที่อยู่ในมือของเขาจะขยับเพิ่มเติมได้หรือเปล่าต้องรอติดตามกันตรงนี้ครับผมแล้วโบเคนจีขยับมาด้านหลังแล้วเหมือนเปิดไปเป็นแอโร่ที่ทำได้ดี
โอ้ยิงบูมไม่ได้ลงอะ โอ้ย
เอาฮะเอาเลยครับเอาเลยครับ
กว่าครับแล้วตัดไปได้ก่อนตอนนี้ เดอะมาเฟียเหลือคนเดียวเท่านั้นแล้วเลือดไม่เต็มด้วยครับทางด้านของบารานั่นเองครับผมและโดนยิงกลายเป็นสองลุมสามแล้วเก็บแชมป์เกมนี้ไปได้ครับสำหรับทางด้านของแอโร่ครับ
แล้วยังไงล่ะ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  เรียบร้อยครับหมด โอ้แล้วไม่มาปิดกันด้วยนะครับผมนะโดนลุมฮะ
ตบมือเลยครับตบมือเลยครับคือเป็นสองทีมที่ปะทะกันมาตั้งแต่แรกแล้วไม่มีใครเคลื่อนย้ายจุดเลยแม้แต่ก้าวเดียว
ตบมือเลยครับผมนะตบมือให้วง นี่
แม้
ผมถามจริงๆนะครับว่าคุณจะเข้าไปจริงเหรอครับเอาแล้วนี่คือเซเวียนสปอร์ตนะครับถ้ากล้าก็ต้องลองดูครับ
มาแล้วนะครับเอเค จะเข้ามาเหรอ
โอ้โห
อ่า
สงสัยอยากเจอสายแข็งเรื่องของการเข้าปะทะประชิดใกล้ๆนะฮะ
มาฮะ
สำหรับทางด้านของ เอ ที พี King ครับ รอเพื่อนอยู่ครับ
ออกสิ <laughs> รอเพื่อนเว้ยรอเพื่อน
ถือดากูนอฟกับลูกซองแฝดฮะที่ซองตัวนี้เนี่ยก็โดน nerf ลงไปนะ
ออกเว้ยออกเว้ย
อัตราการวางระเบิดที่
เอ้าแล้วโดนทันทีเอ้าไม่
drop ลงไปบ้างครับ
เอาไม่เข้าก็โดนยิงฟรีนะครับสำหรับทางด้านของทีมอินเดียครับแล้วไปแล้วครับโดยก๊อตของเราก๊อตแล้วเก็บได้ครับ
ออกแล้วกูไม่ออกแล้ว <laughs> กับโอ้แล้วเดอะคูดเป็นไง ดูไงเดอะคูดเจ็บสองเฮ้ยไอ้คูดล้มชุบไอ้คูดก่อน
เอาโดนยิงกลับคืนไปเหมือนกันครับตอนนี้ครับน่าจะยัง save ได้อยู่ครับเซเวียสปอร์ตแล้วโดนตัดไปอีกหนึ่งด้วยครับแต่ทางด้านของทีมเดอะมาเฟียครับไปช่วยตัดมาเหมือนกันครับ
ไปเร็ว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 เฮ้ยไม่ใช่คูด ใครวะใครวะ
เอาเลยฮะอินเดียฟันกันเองครับตอนนี้แล้วอินเดียคนนี้ยังคงเหลือมา
คูดล้มคูดล้มคูดล้ม ไอ้ซ้ายซ้ายเออแคทแคทโอ้ยคูดคูดปัดปัดปัด
แล้วเข้ามาหน่อย
ไม่รู้ตำแหน่งหรือเปล่าครับ
หนี
เข้ามาโดนอ้อมพิยดาตรงนี้สายอย่างนี้
ยังอยู่ได้อยู่นะไปแล้วไว้หลังเข้า
โดนยิงไปก่อนหนึ่งคนและอ้อมหลังมาอีกหนึ่งทีเอาแล้วครับเขาล้อมรอแล้วครับผมแล้วมาเพิ่มให้หนึ่ง kill กับเซเวียอีสปอร์ตตรงนี้ครับข้างหลังเข้าเหมือนกันแคสเปอร์โดนยิงอีกหนึ่งระลอกครับ
มาตั้งหลักได้แล้ว มาดิตั้งหลักเราโดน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 เป็นไงบอกแล้วอยากให้ตั้งหลักได้โอ้ยใครเข้าอีก แคสเปอร์แคสเปอร์ชุบได้อยู่
เอาแล้วยังหลบได้อยู่ครับแล้วเพื่อนกลาง
คูดคูดเออ
ice wall แล้วชุบก่อนครับสบายๆครับตอนนี้ครับเซเวียสปอร์ตครับ
นี่ ไป โอ้โหแล้วขำยับเลยครับโดนลุม
ขอรับอย่างเดียวเท่านั้นครับทีมมาเฟียครับตามสไตล์ตัวเองครับ
โดนลุม โดนลุม
แกเห็นใน minimap แล้วครับว่าทางด้านของตรงบริเวณตรงนี้เนี่ย
โดนลุมคนภาค
มีหนึ่งทีมอยู่แล้วทีมตรงนี้เป็นเซเวียสปอร์ตครับแกเลยมาพยายามที่จะเป็นมือที่สามนั่นเองครับตามสไตล์แกครับ
โอ้โห ใจหายใจคว่ำแม่โค้งหักศอกเมื่อกี้นี้เทกระจาดไปสองฮะ
โอ้กลายเป็นว่าทีมอินเดียครับไปเปิดจุดอ่อนให้เซเวียแล้วด้วยครับ
ดีนะครับผมนะเก็บกู้กันมาได้
แอบเข้ามาในที่โล่งๆแบบนี้อินเดียแกมุดเข้ามาได้ดีจริงๆครับ
โอ้โหเจอลูกอีหลอยฮะช็อตนี้
และดากูนอฟใน patch ล่าสุดเนี่ยคือ buff ในเรื่องของอัตราการเจาะเกราะมาด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้ลูกอีหลอยฮะตรงนี้
ยิงแบบสบายๆกันไปครับ โอ้โหเล่นเอาเซเวียนี้ตกใจกันเลยทีเดียวอยู่ดีๆก็มุดเข้ามาครับ
โอ้ยดีนะยังลุกขึ้นมาได้ครับผมนะ โอ้เทกระจาดครับเกือบหมดตี้ฮะ
ตัดภาพมาทีมมี red zone ลงครับและ
เหนื่อยเลยกูโอ้ยังอยู่ครบ
ทีมมาเฟียอยู่ขอบวงด้วยนะครับเซเวียจะต้องเข้าวงไปแล้วมี airdrop
อุ่นใจอุ่นใจ
ที่ล่อตาล่อใจซะเหลือเกินครับ
อุ่นใจอุ่นใจตรงนี้อุ่นใจครับ
ทุกทีมตอนนี้นิ่งมากครับยังไม่มีการขยับครับ
โอ้ยคูดประเก็บสองฮะแต่ไปโดนยิงล่วงครับแล้วแคสเปอร์เข้ามา
อิลูมิเต็ด มือตบเองก็ยังไม่ได้ไปไหนครับ
support ได้ไวนะไวแล้ว
น่า
ทีมแฟดก็ยัง
ก็
จะเล่นเอาอันดับครับสำหรับ
นิ่งอยู่
รอบแรกล้มฮะล้ม
ทางด้านของมือตบจากอิลูมิเนตครับผมแล้วก็ทีมแฟลที่อยู่บริเวณด้านล่างนะ
ดึงขึ้นมาเอาล้มอีกรอบหนึ่งฮะแล้วแคสเปอร์เออแคสเปอร์เชอร์
ตำแหน่งตอนนี้เนี่ยถ้า
skin play เข้าไปฮะช็อตนี้บอกเลยว่า
เป็นน่าเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นทีมแฟลชครับ เพราะว่าอยู่บริเวณ
เอ่อร้องได้คำเดียวครับอาจารย์ฮะ
low ground แบบ low ground มากๆนะครับผมถ้าวงมันตี
แล้วด้วยครับแล้วลงมาเจอลูกซองทันทีตัดภาพไปทีครับทีมเซเวียครับแล้วของแคสเปอร์ครับใช้
อืมเอาแคทเปอร์เก็บหนึ่งแคทเปอร์เก็บหนึ่ง เห็นอยู่เห็นอยู่
เอส เค เอส เคาะไปจากด้านนอกทีมเออร์วูตอนนี้เสียเปรียบมากและจะมอบสอง
ไม่สามารถ เล็ดลอดสายตาห่อศพไปได้
kill ให้กับแคสเปอร์หรือเปล่าครับ
ต้องอยู่แล้ว
มีการน็อกวงไปครับด้านนอกของทางด้านของทีมแปดบิต
แคทเปอร์เก็บอีกหนึ่งเก็บอีกหนึ่ง
และทางด้านของทีมมาเฟียเองครับปะทะกับเอส
ยังไงล่ะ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 
ซี เค ตอนนี้ไปเรื่อยฮะ
เก้าตี
เอาแล้วครับเซเวียสปอร์ตตอนนี้สิบ
ยี่สิบสองคน
kill เข้าไปแล้วอะไรก็หยุด้เขาไม่อยู่แล้วจริงๆครับแล้ววงที่มันกำลังบีบเข้ามาด้านหลังของเขาครับหลังเคลียร์แล้วเรียบร้อยครับ
โอ สิบคิวอะไรก็หยุดไม่อยู่ แล้ว เอ็มหกสิบ ของเขา ตัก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 
เหมือนจะทราบแล้วครับว่าไม่สามารถเข้ามาได้แน่นอนครับแล้วข้างหน้าครับมีเหมือนกันครับ
เอเอ็นครับ เอเอ็น ครับ ปืนโอ้ยล่วงหนึ่งแล้วมั้งน่ะ
โอ้ไปฮะเดี๋ยวคุณตอนนี้ก็ยิงกันอยู่ครับแล้วเป็นทีมแฟดที่ยังคงปิดทีมแปดบิตไปได้จบอันดับเก้าครับผม
ล่วงไหมน่ะ คูดเล่นอะไรวะน่ะ คูดเล่นอะไรวะ
และยอมมอบให้เพโซนไปด้วยครับไม่แจก kill เพิ่มเติมอะไรครับตอนนี้วงบีบเข้ามาเหมือนจะอยู่กับบริเวณทางด้านของแอโร่วูฟพอสมควรครับทางด้านของเซเวียไม่ต้องขยับเยอะเท่าไหร่รวมถึงทางด้านของทีมมาเฟียด้วยเหมือนกันครับ
S เอสวีดีไอ้คูดเล่นเอสวีดีโอ้โห ไม่ยอมแสนดีอะ คูดบอกไม่ได้ครับผมนะแสนดีโชว์เดี๋ยวคูดโชว์บ้าง
และมาเฟียยังคงเคาะฟรีกันอยู่ตอนนี้เคาะฟรีอีสปอร์ตเคาะฟรีสปอร์ตอยากจะได้
โอ้โห
เอส ซี วีจีคนสุดท้ายเหลือเกินได้หรือเปล่าและ
เคาะปีสปอร์ต
damage ที่มันโถมมาตรงนั้นครับเหมือนจะโดนลุมยิงกับทางทีมแฟดและกลายเป็นทีมแฟดที่เก็บไปได้แทนครับ
สาม kill ครับที่ทีมมาเฟียตอนนี้เนี่ยไล่ยิงต่อเนื่องครับผมขยับแล้วมีการใช้รถเข้ามาทีมแฟดครับเกมนี้มาทีหลังครับแต่ว่าได้แต้ม
อืม โอ้โหวันนี้ เอาดี เหลือห้าตีแล้ว
kill อยู่เยอะพอสมควรปิดทีมโปรลิกจากอินโดนีเซียไปครับ
โอ้ยดู position ซะก่อน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเหลา
เอาละขับโล่งๆนี้มั่นใจหรือเปล่าครับทีมมาเฟียเข้ามาชาร์จแคสเปอร์ตรงนี้เอาแล้วกลายเป็นว่าแคสเปอร์พลาดครับโดนแบล็คตัดมาได้เหมือนกันครับแล้วขึ้นรถเข้ามาอย่างนี้
มั่นใจหรือเปล่า โอ้ยเอ็กวีกูโดนแล้วโค้ชกู โค้ช โอ้ยคุณพลาด
ยังไงดีครับเดอะมาเฟียของเราครับยังเก๊กๆกังๆอยู่ครับไม่รู้จะทำอะไรต่อดีครับกาง
โอ้ ยไม่ใช่คูดแคทเปอร์
ice wall ไปก่อนครับสำหรับเพื่อนที่เหลือครับแล้วเหมือนจะถอยรถหรือเปล่าแล้วรถมันติดครับก็ขับเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วโกเด้นครับโดนตัดมาโดยทางด้านของทีมแฟดครับแล้วรถมันกิ้งอีลุงตุงนางเข้ามาอย่างนี้จะโดนตัดหรือเปล่าขยับเข้ามาบริเวณขอบๆก่อนครับแล้วเข้ามาปะทะกับทางทีมแฟดลงมาอย่างนี้แอนิเมชันการยิงมันไม่มีครับโดนตัดไปหนึ่งคนทีมมาเฟียตอนนี้เหลือสอง
โอ้โหแล้วยับแล้วโอ้โหแล้วต้องเอาแล้วครับผมนะแล้วเออมือตบ ใครล้มใครล้มโอ้โหเอ็มเจ็ดเก้า โอ้ย มาแล้ว โอ้ยแล้วโดนแล้วโดนแล้วเหลาโอ้ยแพทริก เก็บไปหนึ่ง
เดี๋ยวไปหาเลียก่อนนะเดี๋ยว
เท่านั้นครับแล้วทางด้านของฟอสซี่เอจาโดนตัด
เออ
เจอกัน
ไปเหมือนกันครับเหลือบารา
ครับครับ
เพื่อน
คนสุดท้ายเท่านั้นเซเวียสปอร์ตยังคงยิงต่อเนื่องบริเวณด้านล่างครับแล้วไม่มีใครตัดเข้าไปได้เลยครับผม
อุ้ยแพทริกทำได้อยู่
ตอนนี้แพทริกครับ on fire อย่างต่อเนื่องแล้วตัดทางด้าน
ไปนะไปนะ
on fire on fire
ทีมแฟดไปได้อีกหนึ่ง
แล้ว
เออ
คนครับ
ปักปักปักเลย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 มันต้องอย่างนั้นเอ
แล้วหัวโล่งๆอย่างนี้โดนยิงคอไปแล้วล่วงลงไปแล้วเก็บซ้ำโดยทางด้านบาราครับผมจากทางด้านของทีมมาเฟียคนสุดท้ายครับ
อแล้วมาเดี๋ยวดูฮะของจริงมาแล้ว
โอ้และตะลุมบอลกันอยู่ตั้งนานครับกลายเป็นทีมเซเวียที่ยังอยู่กันสามคนครับ
นี่ โอ้ยแล้ว แล้ว ระเบียบโอ้ยล่วงอะแคทเปอร์ล่วงแคทเปอร์ล่วงมาแล้วโอ้แพทริกเก็บได้เฮ้ย
โอ้โหและ คือฝ่ามานี่ครับใช้เครื่องยิงเข้ามาครับ โดดอย่างไวมาแค่ตะขอเกี่ยวแล้ววิ่งเข้ามา
มาแล้วมาแล้วเออมาแล้วโอ้แล้วแคทไม่รู้โอ้โหไม่รู้ครับ
แล้วเห็นหรือเปล่าแพทริกโอ้โห
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
timing ตรงนี้ไม่ได้เช็คเสียงและ
โอ้โห
เอา
กลายเป็น
เรียบร้อยครับ
ทีมแฟดครับ
เอาแฟต
รอจังหวะ golden time ตรงนี้ครั้บ
แฟตอีกแล ว
นั่นแหละ
ใช่ปะ
ต้องชมนะครับสำหรับทางด้านของทีมแฟลตเองที่เล่นสไตล์ค่อนข้างนิ่งอยู่นะค่อนข้างใจเย็นเลยแหละนะฮะยืนรอ้แคมป์อยู่เมืองเดียวตั้งแต่เริ่มเลย
โอ้ เอาอีกแล้วนะครับโดน โอ
ครับผมผมไปดูคอมเมนต์มามีแต่คนเรียกเขาก๊อตไม่เรียกเดี๋ยวคนแล้วนะ
โอ้โหเรียกเดอะเดอะก็อด
อ่า
อ่าเดอะก็อดทีเฮดไปเลยนะ
เดอะก๊อตไปแล้วตอนนี้
ไป
ไอ
แก
ยาวๆครับ
เด็กคนนี้เฮ้ย
กลายเป็นก๊อตไปแล้วครับสำหรับเดอะคุยของเราครับ
โอ้และนี่ครับมาตรงกลางวงยังคงเป็น V Gaming ครับที่ยึดพื้นที่ได้ดีกว่าครับเซเวีย
มัน อะไรจะขนาดนั้นนะ ซีหนึ่งโหมดยิงหัวของเราเลยนะเนี่ยคูดเนี่ย
เจอทางด้านของ เอสซี วี จี ครับที่ยืนพันยาอยู่และกำลัง ชะตาขาดครับอีกไม่นานกำลังจะโดนเก็บครับและมา
บอก
อ่ะแพทริกครับ
ครับแพทริกครับเปิดไปก่อน first down แล้ววิสตอมแอบมา
มาดิล่า มาดิโอ้วิดดอมมาโอ้
ขโมย kill ไปเป็นสองทีมไทยที่กดทีมไม่ได้ไปครับ
ย วิดดอมเก็บเรียบ
ไล่ไปเรื่อยๆตอนนี้วิ่งเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับเหลือห้าทีมสุดท้ายครับวิ่งเข้าไปตรงกลางอุบล
มาวิดดอมมาไว้เกมนี้ไว้โอ้โดนซ้ายโดนซ้าย
down ลงไปครับจาวิดเองเล่นที่โล่งครับค่อนข้างเสี่ยงมากกลาง
อุบลโดน
ice wall เอาไว้ก่อน
แล้ววิดโหเจ้าวิดจะงัดโชว์เว้ย
ตอนนี้ยกไปครับวีวีเกมมิ่งยังคงนิ่งอยู่นะในขณะที่ทีมไทยตอนนี้เจอกันเองครับเป็นปีเตอร์
เอเลน
down อีธานเข้าไปเปิด first down แบบนี้เปิดเข้าไปชาร์จครับโดยปีเตอร์งัดเข้าไปจาวิทยิงสวนมาลูฟี่ down เข้าไปอีกหนึ่งทีเปิดเข้ามาครับกระเบิดย้อยเข้ามาหน่อยๆครับวิสตอมปีเตอร์ว่ายังไงดีครับโยกออกไปครับและไปไปมาๆครับมือที่สามครับ
แล้วตรงนี้โอ้ไถเจอไถครับผมนะ ปีเตอร์ ปีเตอร์โอ้โหสวยแล้วมาโอ้ย โอ้ปีเตอร์ เอ็กวีมา
เวียดนามวีเกมมิ่งครับแอบยิงมือตบอีธานและลูฟี่เข้าไปวีเกมมิ่งตอนนี้แค่รอครับ
โอ้ยหมดหมดตบเลยแล้ว โอ้โหเอ็กวีมาแล้วเอ็กวีมาแล้วเข้าไปแล้ว
รอยิงอย่างเดียวเลยครับเดอะคูดเข้าไปชาร์จหนึ่งต่อสี่เอาจริงครับหักซ้ายเข้ามายิงเข้ามาใส่ด้านหน้าครับแล้วเดอะคูด
เอาแล้วครับ
โอ้ย
เจ็บหนักมากครับเปิดเข้าไปหนึ่งสี่แบบนี้เพื่อนตามมาที่ด้านหลังครับและกลายเป็นเซเวียตอนนี้เหมือนจะโดนวิสตอมเข้ามาที่ด้านหลังครับและยังไงต่อครับด้านในยังไม่เห็นภาพครับแล้วยิงเข้าไปต่อเนื่องวงก็บีบอยู่ครับด้านบนเองโจนะคนเดียวหนึ่งต่อสองว่ายังไงโยกซ้ายโยกขวาเข้ามาแอบเข้ามาไม่รอดจบอันดับสี่ด้านในยังคงนัวกันอย่างต่อเนื่องครับเอากระทะฟาดเลยก็ดีครับยิงเข้าไปอย่างต่อเนื่องปีเตอร์สัตว์เข้าไปไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเป็นวีเกมมิ่งที่ยังคงอยู่เก็บไปแล้วถึงสองคนด้วยกัน
มาแล้วหนึ่งสี่โอ้ยล่วงหนึ่งโอ้ยวิทจาวิท โอ้ย โหอะไรวะเนี่ย
และเซเวียสปอร์ตครับ
วีเกมมิ่งกำลังจะได้ที่หนึ่งแล้วชาร์จเข้ามาหนึ่งทีวงมันหมดแล้วหมดเลย
คนสุดท้ายไม่ไหวและเซเวียสปอร์ตได้แชมป์เกมนี้ไปครับผมปลดีแอกตัว
โอ้ ย เอ็กวีเอ็กว
โอ้โห
เองได้แล้วครับ
โอ้ยผมไม่อยากพากนะผมบอกเลยคนพากมันเล่นเขาเล่นเครื่องให้นะครับ
ไปครับ Booyah ในเกมที่สี่ครับผม
รูปใน
เซเวียสปอร์ตครับผมในจังหวะสุดท้ายที่ปะทะกันตรงนั้นบิซอมเซเวียสปอร์ตแล้วก็หนึ่งทีม
โอ้ ยปากเขาให้ สุดยอด
วีเกมมิ่ง
วีเกมมิ่งที่อยู่
ผมไม่อยากพากนะ
อ่า
ข้างในบ้านตรงนั้นครับ
ผมเห็นนักพากเขาเล่นเครื่องอยู่นะเออ
พอจังหวะที่เขาตัดทางด้านของอิลูมิเนตไปได้เนี่ยคือบิซอมตัดคนสุดท้ายของอิลูมิเนตไปได้
เราก็แบบ กูไม่ไหวแล้วนะอารมณ์
แล้วเข้าปะทะกันในบ้านตรงนั้นอะ
ครับ
ประมาณนี้นะ
ใจผมมาไปแล้ว
โอ้โห
โอ้เนี่ยเซเวียสปอร์ตจบอันดับสามอีกแน่เลย
คือแอบลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าทางหน้าของอิลูมิเนตกับเซเวียและวิสตอมคือเจอกันเองวิ่งด้านนอกแล้วดันไปยิงกันเองผมแอบลุ้นว่าเฮ้ยวีเกมมิ่งจะชนะแบบง่ายๆอย่างนี้หรือเปล่าคือรอเป็นมือที่สามแล้วแอบขึ้นที่หนึ่งไปเลย
ว้าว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  โอ้โห คุยกันก่อนคุยกันก่อนสองคนคุยกันก่อนครับว่าใครจะพากช็อตไหนฮะ แบ่งให้เราบ้าง
คือตอนแรกใจผมไปแล้วว่าเซเวียสปอร์ตจบที่สามแน่นอน
เออ ใจผมไปตั้งแต่เขาวิ่ง
โอ้โห
ไปไปมาครับเซเวียสปอร์ตครับคือในรายการที่เข้าไปชาร์จตรงนั้นนะครับ
แล้ว โอ้
แล้วครับ
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
วี จี เอ็ม บอกว่าตอนนี้ขอเดินหน้าสังหารให้หมดอิลูมิเนตขึ้นรถแต่ว่าช้าเกินไปพยายามที่จะทำลายรถตรงนี้อยู่แล้วแตะไปก่อนหนึ่งคันครับทางด้านมือตบกระโดดลงมาอย่างรวดเร็วแตะไปสองคันตรงนี้ต้องการ
เฮ้ยอีลูอีลูอีลู อีลูอีลูอีลูโอ้ยอีลูมา โอ้โหต้องเอาแล้วโอ้โห มาดิมาดิ มาดิมาดิ
ice wall ก่อนเลยเพื่อที่จะสู้ครับแต่ว่ามีทางด้านลูฟี่ที่น็อกดาวน์ลงไปหนึ่งคนในขณะ
มาดิเก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งเก็บไป
เฮ้ย
ที่ทางด้านในโกทูเคก็พยายามสาดอยู่แต่ว่าโตโจนะไปเก็บทางด้านของบินซูตรงนี้คืนมาได้ครับเครซี่วีเอ็นพยายามที่จะสาดใส่อีธานอยู่แล้ววงมันบีบมาแบบนี้ต้องขยับออกมาเล่นนอก
สองเก็บไปสอง มาดิ มาดิ มาเออ มือเรียบหมดหมด
ได้นะได้นะ
วงแล้วกลายเป็นอิลูมิเนตที่เหมือนจะตัดหรือเปล่าโจนะเปลี่ยนมาเป็น
หมดหมดโอ้โหโดนเอฟเจ็ด
เอ็ม เจ็ดสิบเก้าครับเราสามารถตัดไปก่อนหนึ่งคนตอนนี้อีธานสามารถเข้าวงได้ด้วยที่จะไปชุบเพื่อนก่อนเอาขึ้นมาทั้งสี่คนครับลูฟี่ลุกขึ้นมาแล้ว
อืมหืมหืม แม่เข็ดฟันแท้
โอ้โหและอีธานได้ triple kill ครับจากการปะทะกับวีเกมมิ่งครับผมและเอเรนครับตัด
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ โอ้ยเอ็ก
สี่ทีม
ภาพมา
วีมา
ตอนนี้เหลือสี่ทีมเท่านั้นครับเอเรนครับตอนนี้กำลังตัดกับเซ
นี่
โอ้โห
เวียเองแล้วก็ใช้โตกเอดับครับน้องบูมก๊อตตรงนี้ลงไปเดอะครูครับสวนกลับทางด้านโจนามาได้แล้วเป็นทีมไทยสามทีมที่ปะทะกันอีกแล้วครับ
โอ้ยบูมบูมโดนเอ้าเดอะคูดเจ็บคืนเอ้า ไทยยัดกันอีกแล้วนะครับเอ้า
เจอกันเองแบบนี้ครับ
โอ้แล้วแอโร่
เดอะคูด
เฮ้ย
ไปอาศัยจังหวะนี้ครับสวนทางด้านดูมิเนตเก็บมาได้ครับแอโร่มาเป็นม้ามืดจริงๆเดอะครูซครับไปเก็บทางด้านโจนามาแล้วเหลือสามทีมตอนนี้ดูมิเนตจบอันดับสี่อีกครั้งครับ
โอ้โห
สไนจะเยอะไปไหนครับดูครับทุกกล่องมีแต่ sniper ครับตอนนี้
วงบีบเข้ามาเป็นวงที่หกครับเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สองแล้วก็เบอร์สิบสองที่ตอนนี้เหลืออยู่ครับพี่ซอบ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
พยายามที่จะสังหารทางด้านของเซวีสปอร์ตให้ได้ครับเหลือแพทริกแล้วก็ทางด้านแคสเปอร์ครับมีของบางเล็กน้อยแต่ยังพอเดาของมุมกระสุนได้แล้ววิดดอมเหลือสี่คนเต็มๆด้วยครับ
แอโรวูฟมาแล้วครับแอโรวูฟอีกหนึ่งทีมกำลังจะมาจัดการสองทีมไทย
จะเข้าวงก่อนครับแต่ว่าโดนแพทริกดักไว้ครับทางด้านเนโรแบ็กน็อกดาวน์ลงไปขายังไม่ทันเข้าวงครับกลาง
โหแพทริกแพทริก ขวาขวา
ice wall ตรงนี้อยู่ทางด้านแอโร่ต้องเคลียร์ด่านทางด้านหน้าก่อนครับโดนดักแบบ
โอ้
โอ้
นี้แล้วกลายเป็นซีเวน็อกดาวน์ลงไปสองคนครับทั้งแพทริกแล้วก็แคปเปอร์เหลือแค่ทางด้านเดอะครูซคนเดียวไม่มีโอกาสชุบแล้วเหลือเขาคนเดียวเท่านั้นต้องรอลุ้นแอโร่ว่าจะตามมาย้ำเดอะครูซหรือว่าจะไปเคลียร์ทางด้านวิดดอมนะครับ
เดอะคุด คุดไม่ต้องปล่อยเลยย้ำเลยครับ
เอาละครับมุมแบบนี้ลาดเอียง
ย้ำไม่หมด
สี่สิบห้า องศาครับสไนยิงกดกันรัวๆจากวิสดอมครับในขณะที่ทางด้านของเอโรวูฟยิงคืนมาแต่พลาดท่าเหมือนกันเจอซาเลฟไปสองเลยครับ
วิดดอมจัดฟรี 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 อืม มันจะ
นี่ครับ
สามครับโอ้โห
สามครับตรงนี้ทางด้านของซาเรครับมือสไนเปอร์ครับแล้วทางด้านของแบงค์ไปเก็บทางด้านบนคืนมาได้แล้วจะขอเก็บ
จัดแค่
เฮ้ย
เดอะครูครับจบอันดับสามไปหนึ่งครั้งครับเซวีสปอร์ตหลังจากที่ได้แชมป์ไปในแผนที่ที่แล้ว
นี่ ไอ้คูจบอันดับสามอีกแล้วครับผมนะแล้ววันนี้โอ้โหแล้วตอนนี้เราโอ้ย
วิซอม รอลุ้นที่จะคว้าแชมป์อยู่แล้วทำได้ครับสองทีมไทยคว้า
ว้าว
Booyah กันไปครับทีมละครั้งฮะ
เอาเลยครับผมอขอแสดงความยินดีกับทางด้านของวิสตอมในเกมที่ห้าด้วยครับที่ได้แชมป์ไปในเกมนี้
เยี่ยมยอดกระเทียมเจียวเยี่ยมยอดกระเทียมเจียว เยี่ยมก็บอกแล้วว่าวิดดอมมาแล้วนะครับ โอ้
ทำได้ดีมากๆครับถือว่า
หอศพเองก็พูดมีสาระเหมือนกันนะเนี่ย
sniper ของทีมเขานี่ไม่ธรรมดาเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ซาเลฟนะ
ครับผม
สุดยอด
ครับแกสับยิงสับยิงแล้วเก็บได้สามสี่คนครับแถมตัวเองยังไปเก็บซีเวียมาอีกหนึ่งคนด้วย
โอ้ วิดดอมมาจริงๆ
โอ้โห
ตัดให้จบอันดับสามไปแล้วตัวเองคว้าอันดับหนึ่ง
โอ้มาจริงๆด้วยครับผมนะ
Booyah ไปครับ
หุ้ยเป็นไงเป็นไง
ถ้าว่าหกเกมที่ผ่านมาทีมไทยคว้าแชมป์ไปแล้วสองครั้งนะ
สุดยอด
ครับผม
สุดยอดเลย
ทำได้ดีมากๆครับผมว่าตอนนี้คะแนนวิสดอมน่าจะแตะที่สามแล้วล่ะนะ
สวยงาม น่าจะเป็นไปได้
ใช่ครับเพราะว่าคะแนนรอบก่อนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณที่อันดับห้าครับผมขึ้นมาน่าจะสองอันดับได้ครับและอย่างมาเฟียแกไปพลาดท่าอันดับต้นๆคืออยู่ต้นสาม
มาแล้วนะวิดดอม แล้วก็หนึ่งสองมีไทยแน่นอนนะวันนี้ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นใคร เอายังไงยังไงยังไงโอ้ยบุมก็เจ็บอีกหนึ่ง
ตัดไปได้หนึ่งคนแล้วครับ ที เอ็มพีไม่น่าจะเข้าวงมาได้ครับตอนนี้เหลือแค่มิวนาวคนเดียวที่กำลังทนเจ็บอยู่นอกวงแล้วเข้ามาได้สำเร็จครับ
มา
ตอนนี้กำลังจะโดนปิดแล้ว
สุดยอดไปดูไทยก่อน
ชาร์จไหมชาร์จเลยไหมครับจังหวะนี้ครับ
ไปดูไปดู
ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งเอายังไงดีครับ
นี่ กล่องมหาภัยกล่องมหาภัยแต่กระโดดข้ามหน้าต่างไม่ได้ครับต้องยิงอยู่ทางด้านนอกเยอะแล้วส่งให้เพื่อนกระโดดเข้าไปและกลายว่าสามารถที่จะสาดตรงนี้ครับทางด้านทีมแฟนมิวนาวยังเอาตัวรอดอยู่แล้วสุดท้ายไม่ไหวจบเป็นอันดับที่แปดครับ
คันจมูกเลยช็อตนี้คันจมูกเลย จัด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  แยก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 โอ้ยมั่วจัดแล้วทำได้
โอ้โหผมนึกว่าจะเป็นโอนิกที่จบก่อนซะด้วยครับน่าจะเหลือคนสุดท้ายครับเพราะว่าโดนเซเวียเปิดไป
สวยโอ้โห เอาโดนหลังโดนหลังจัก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 แม่เดี๋ยวคุณแบบ
แล้วโดนยิงจากทางด้านนอกแบบนี้เซเวีย
สวดช็อตนี้จัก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 
หลังจากเคลียร์ทางด้านโอนิกสำเร็จครับเห็น วี จี เอ็ม ปะทะอยู่เลือกที่จะเข้าเลยครับจีน่าแล้วอิลูมิเนตจบอันดับเจ็ดไปครับเป็นทางด้านของโจนาแล้วไปโดนบูมกอตัดด้วย
โอ้ย โอ้โห ไปโดนบูม
โอ้โ
เก็บ
กอ
ห
kill มาตรงนี้สิบ
ตัดครับผมนะ
kill ครับเหลือทีมไทยทีมเดียวท่านผู้ชมครับเซเวียครับเอาใจช่วยด้วยฮะ
โอ้โห
ตัดกันเองครับถึงแม้ว่าจะเหลือทีมเดียวแต่ว่ามุมในการเข้าวงค่อนข้างดีกว่าด้วย
คุณพระช่วย
วิสดอมรู้สึกยังเหมือนเหลือซาเลฟนะ
มาแล้วสเต็ปยิงนี่บอก
อ่า
ใช่เดี๋ยวต้องรอเช็ครายชื่อหนึ่งทีครับแต่ว่าตอนนี้ทีมที่เหลือตี้สามคนคือเซวีอีสปอร์ตครับ
เลยนะครับเอาแล้วด้านหน้าเป็นใครครับผมนะ เอาเอา มาฮะโอ้ดันกันมาสี่คนแล้วสวนขวามาดีมาดี
เอสวีเจพยายามจะย้าย position ตรงนี้เซวีสปอร์ต
เฮ้ยเฮ้ย
แม่เออ
ไปโดนเนี่ยทางด้านหลังต้องเคลียร์ดีๆต้องเช็คดีๆครับสินะ
นอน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  ปั๊บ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 โอ้
ไม่ดีแล้วครับแบบนี้
เอาแล้วไปน็อกดาวน์ครับทางด้านเดอะครูซ
เสียดายแล้วได้หรือเปล่า ได้ได้ไหมชุบคูได้ไหมได้ไหมปาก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 นี่หยุดก่อน
บูมก็ไปตัดทางด้านทอมเอ็กทีมาได้ก็จริงแต่ว่าต้องเข้ามาช่วยเพื่อนก่อนหรือเปล่าจำนวนคนตอนนี้สำคัญมากๆ
หยุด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 
ครับ
แล้วกลายเป็นจุดที่
หยุดหยุด เอ
ทีมเซเวียลงยากด้วยครับ
อย่ามา อย่ามาขัดขวางฉันนะ
คือลงมามอบอย่างเดียวเลยครับ
เออ
แล้วไม่ใช่ว่าได้เปรียบ
เบาก่อนนักพากย์เย็นๆครับตรงนี้เป็นท่อนของฮอศพเขา
มุมมันสูงมากใช่ครับ คือถ้าเกิดต้องหลบเข้ามาหลังหินนี่ยากเลยครับ
ขอขอเลย
เอาเลยฮะเล่นยากเลยครับกลายเป็นตอนนี้
อืม ไว้ชุบได้ด้วยนะครับผมนะ
วี วีซี
โอ้
กำลังแก้
หายใจหายคอคล่องกันหน่อยช็อตนี้แต่เขาไม่ให้
โอ้ซา
เอ็กซ์ วี ลงแล้ว เอ็กซ์ วี ก็
มา
จะลงยังไงครับผมนะเออนั่นแหละปัญหา
ปะทะไม่ได้แล้ว โอนิกกำลังจะโดนตัดครับเป็น เอส ซี วี จี ที่ไปย้ำตรงนี้ครับดาวลงไปผัดกันคนละคนแต่
ย้ำไปย้ำไปครับผมนะ
เอสไปเลยครับโอนิกโอลิมปัสครับจบอันดับไปฮะ
ชาร์จหรือเปล่า
โอ้โหวันนี้ฮะเอาเรื่องจริงๆ
ทีมครับวี จีเอ็มครับทางด้านของเซเวียครับตัวของวิสตอมซาเลฟนะ
เอาวันดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ
สองทีมจากเวียดนามครับแล้วก็
โอ้ เกินการมนุษย์มนาครับแล้วยังไงเหล่า
ทีมจากไทยเอสซี วี จี
ด้วยครับสองทีมจากเวียดนามสอง
อ่า
เหลือไทยทีมเดียว
ทีมจากไทยจริงๆซาเลฟเอาตัวรอดอยู่
เอาให้เอง
นี่ครับตัวของเกาะ
อ่า
ให้เพิ่มเสียงขึ้นมาหน่อยครับ
มหาภัยเราเห็นแล้วเห็นหัวด้วย
ให้อภัยครับ
เห็นหัวแวบๆด้วยไซเลฟได้ยิง
อุ้ยอุ้ย
นั่นแน
ก่อนครับแต่ไอวอล่อย่างไวแล้วกันว่าตัวต้องดาวลงไปเป็นบูมกอที่ช่วยยิงมาจากทางด้านหลังครับแบบนี้ทีมไทยสามัคคีช่วยเหลือกันแล้วซัดเข้าไปตรงนี้ครับกลายว่าซาเลฟระเบิดเก็บมา
อ้าว บูมก๊อตเก็บหนึ่ง โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นครับ คิวกันเป็นผักเป็นปลา
โอ
ได้ครับตัดไปอีกหนึ่งคนนะ
้
วี จี เอ็ม ตรงนี้น่าจะเหลือสามคนด้วยซ้ำครับ
โอ้
ป่าได้สวยครับตอนนี้เซเวียกำลังแก้ปัญหาครับแล้วแก้ปัญหาได้สำเร็จครับเดอะครูซแกมุดแล้วลงมาได้เป็นคนแรกของเซเวีย
แม่ เมื่อกี้แขนกระตุกครับเกือบต่อยหน้าจอแตก คูสับขวาเอาจับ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 
ยิงใส่เข้าไปตรงนี้ใส่ เอสซีวีจีครับพยายามที่จะคว้าแชมป์อยู่วิสตอมตรงนี้ตกไปอันดับที่สี่ครับเหลือสามทีมครับหนึ่งทีมจากไทยสองทีมจากเวียดนามครับ
เอาจับจับจับโอ้ยคูด มังมาดิ โอ้ย
ยื้อไม่ไหวจริงครับแล้วซาเลฟเฮ้ยเฮ้ยบูมกอตเลือกที่จะกระโดดลงมาตรงนี้มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าครับแต่ว่ามีเดอะคูที่ยิงเขาอยู่เฮ้ยสวยต้องตามลงไปใส่ทางด้าน
ลงมาแล้วครับบูมก๊อตแล้วตรงนี้ปักไอ้บอลทันไหมไม่มีไอวอครับผมนะ แล้วไม่ได้คูดบอดซัดใหญ่คูดซัดใหญ่โอ้ยจะเอาคูดเหรอ
เอส ซี วี จี ครับทางด้านเดอะคูตรงนี้เป็นทอมเมดี้ที่เก็บนะบูมกอตไปได้แล้วเหลือเดอะคูคน
โอ้
โอ้โหคูดเองคนเดียวเลย
เดียวครับทางด้านเซวีสปอร์ตการันตีอันดับสามแน่นอนครับแล้วไปเก็บทางด้านของซี
คนเดียวเลยครับวันนี้เป็นของเอแล้ว
วี จี มาได้หนึ่งคนเพิ่มเป็นสิบเอ็ด kill ยี่สิบสองคะแนนของตัวเองครับเหนือกว่าคะแนนผู้ย่าไปแล้ว
นอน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  ว้าว
รอให้เวียดนามเก็บกันเองหรือเปล่าครับเพราะเหลือสองเวียดนามหนึ่งไทยครับและเป็นหนึ่งเดียวด้วยในเกมสุดท้าย
นอนนอน นอน มา เข้ามาโอ้ยเข้าหัวทำไมวะทำไมไก่ขูดมาทำไมล่ะทำไมเอ้าเอ้าทำไมล่ะทำไมทำไมล่ะทำไมล่ะ
เจอตรงนี้สับเข้าไปที่ทางด้านของเครซี่เดอะคูนครับมาที่อ้อมมาแกยิงหน้าลูกซองแล้วเก็บได้พยายามที่จะเก็บ kill เพิ่ม ทำได้สิบสองคะแนนสิบสอง
มึงทำไมล่ะ
kill ที่เก็บไปยี่สิบสี่คะแนนแล้วอะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเพียงแค่เสี้ยววิคุณก็แตกได้นะฮะ
เขามาครับแล้ววงกำลังจะบีบในอีกห้าวินาทีครับเดี๋ยวคุณแกจะได้คิวเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ
นี่
หนึ่งเดียวจากไทยครับก๊อตเดอะครูซครับ
หนึ่งเดียวจากใจเลย
สองเวียดนามสองคน
มาดีล่ะมาดีมาดีไอ้
จะยิงกันเองไหมนั่นเองครับ
อ๋อ
ขูดตายวงขูดตายวงหรือเปล่าไม่ยอมซัดโอ้ยเจ็ดแค่โดนลุม
เวียดนามเอาแล้ววงบีมาคุดไม่มีจุดกำบังแล้วตรงนี้ต้องยอมเสียจบอันดับสามไปแต่ได้มาทั้งหมดสิบสอง
โป
kill ทำผลงานได้ดีที่สุดแล้วมาดูว่าใครจะเป็นแชมป์ในครั้งนี้แล้วกลายเป็นทางด้านวีเกมมิ่งจบอันดับสองครับเป็น
ไอ้นั่นโป โปขูดชนะแล้วนะครับ
ซี วี จี คว้า double แชมป์มา Booyah อีกหนึ่งครั้งในแผนที่สุดท้ายหลังจากที่
บูย่าแต่แชมป์ไม่ใช่เรา
คว้าเกมแรกมาได้ครับ
ไม่ใช่เราบูย่า
อ่ายังพอได้คืนมาครับแต่นี่คือเกมสุดท้ายครับเดี๋ยวต้องมาดูในส่วนของคะแนนโดยรวมกันบ้างครับ
เป็นเราแต่แชมป์ไม่ใช่เรานะครับอู้ เอ็กวีแชมป์ครับผมนะสุดยอด
ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ในเกมที่ผ่านมาครับบอกเลยว่าเป็น
สุดยอดครับผมเป็นไง
ครับผม
ทีมไทยที่ทำได้ดีที่สุดแล้ว
นี่
อืม
ถึงแม้จะอยู่ในมุมที่ยากนะฮะสำหรับทีมเซเวียแต่ยังสามารถแก้ปัญหาส่งเพื่อนลงมาได้ครับ
คือจุดสุดท้ายที่วงมันบีบเนี่ยมันไม่มีที่กำบังแล้วคือเขาใช้ barrier ตรงนั้นมาตลอดนะครับแล้วใช้ได้คุ้มค่ามากๆด้วย
ใช่ เหนื่อยไหมคุณเหนื่อยใช่ไหมคุณ เออคุณปิติเหนื่อยฮะโอ้โห
ใช่ครับผมยังพอได้คิวมาหนึ่งคิวแถมมาด้วยนะ
ใช่ครับคือแน่นอนว่า
อ่า